อืม
มันคือวันตอนสิบเอ็ดเดือนก็ไปอยู่นี่มันแม่นลูก
สิบเดือนสิบสามมื้อ แม่เนี่ย อ่ะสวัสดีครับผม ครับ มาลุ้นว่าได้ตัวใด
ลูกเสียมันก็อ้วนดีแล้วมันว่าบอกเขารอลูก
ลูก ก้อนได้ตัวแม่ ทับกล้วยปลาบ่นั่นว่าสิทับเอาพันธุ์เอาแนวมา ลูกบิ๊กบุรีรัมย์เนี่ยนะครับพี่น้อง บ่ใหญ่ครับตัวน้อยๆนึง ใส่บือคือหดเด้อแต่ว่า คือขาด
แม่มันแล้ว
โอ้เนาะ ลูกบิ๊กบุรีรัมย์ครับ ออกได้จัก
แล้วออกมาว่าสองอาทิตย์มันก็ลูก
เก้านาที
ตกคน
เก้านาทีสิบนาทีนะครับ แม่มันบ้านนะครับแต่ว่าอยากพัฒนา แต่ว่ามันที่ไหนได้ครับมันได้ ได้ตัว ได้ตัวผู้ได้ตัวผู้อยู่ครับลูกก้อนตัวแม่ลูกมันบ้านไว้ทับไว้เป็นแทนแนวแทนแนวมันบัดได้ตัวผู้ครับผม
น่าเป็น สิบเอ็ดเดือนนะ
มันทับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ธันวา มื้อนี้ก็สามสิบเอ็ดตุลา มันก็สิบเดือนกว่าๆนี่ล่ะ สิบเดือนสิบเท่าใดมื้อเองสิบสองสิบสามมื้อนึง ออกไหม โอ้ยตาแต้มแจ่มจ้ำนี่เราเว้ย
กุมภามีนาเม
ลูกบิ๊กบุรีรัมย์
ษานกรกฎาคม
อาจสิได้ตัวแม่ก็บ่ได้เนาะได้ตัวผู้จ้อยแง่นั่นล่ะพุ่นนมแม่อยู่พุ่น
สิบเดือน หกมื้อ
หกมื้อใส่มื้อนี้มันนั่นน่ะ เออสิบเดือนหกมื้อ หกมื้อเจ็ดมื้อซั่นวะ ลูกบักบิ๊กบุรีรัมย์ ว่ามันสิได้ตัวแม่มันสนแต่ลูกตัวแม่มันแหม อืมบิดเบี้ยแต่สายบือลูกคักหลาย ตัวผู้ก็ดีเบิดละว่าแต่ได้เลี้ยง
ขาวมันออกหมด
อืมออก ง่ายเลยครับ
แล้วเราเขาไปได้หันถึงว่า
แค่คราวเดียวครับลุกแล้วนี่
ดังไฟเห็นแล้วก็แล้ว
ประมาณสิบ แม้ยี่สิบนาทีก็ลุกแล้วโอ้ย แป๊บเดียว
ถ้าหลอกว่าเดี๋ยวมาสิบนาทีอย่าง
แป๊บเดียวครับลุกแล้ว แต่ว่ามันมันสิบเดือนกว่าพุ่นเด้อครับ บ่แม่นว่าเข้าใจว่ามันเก้าเดือนลางแม่มันสิมันอยู่สิบเอ็ดเดือนกว่าๆก็มี อันนี้นับได้ก็สิบ สิบเดือน สิบ สิบเดือนหกมื้อหนึ่งติเดี๋ยวนี้ เดือนทับทิพย์ยี่สิบสี่ละใบมันน่ะ คือลูกบักเตี้ยแหละ บ่นะถ้าลูกบักเตี้ยถ้าครบรอบหนึ่งมันก็ตกไปสิบเอ็ดเดือนกว่า สิบเอ็ดเดือนเต็ม บ่นะถ้ามันติด
ทางแม่มันหาแล้วก็ขายก็
ห่วยเงินทับเราเนาะ
สี่หมื่นก็ จังไง
<laughs> คือตัวว่าใหญ่คือตัวนั้นว่าตัวห่านั่นลูกเก่าเจริญออกมาบักใหญ่ ครับออกเรียบร้อยรอแต่น้องมัน มื้อนั้นก็อยู่พู้น ที่ปล่อย
นี่พอเรามาตัดหญ้าอยู่นั้น
ที่ปล่อยที่เลี้ยง
หญ้ายางมันแก่ผมแล้วพอถึงบางวัน
โอ้เทมันกินเนาะ มันเปียกพร้อมแล้วมื้อเช้านี่ ครับเนาะ ลูกบิ๊กบุรีรัมย์ในใบมัน แต่ว่ามันคือออกมาตัวบ่ใหญ่เด้อแต่ว่าอัตลักษณ์ พบมาเบิ่งก่อน สองเดือนมันสิงามส่ำใด
อยู่กับน้ำนมแม่มันงัวกันคุยกันล่ะ แต่ปีกว่าแล้วอ้วนแล้วกล้วย
อ่าลูกชายบิ๊กบุรีรัมย์ครับผม
ถ้าตัวนั้นปีหน้าก็ใช่
ฝากไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวครับผม
สองหมื่นสามหมื่นแต่ก็เขา
ออกลูกแล้วครับผม สิบเดือนกับอีกหกมื้อ ลูกชายบิ๊กบุรีรัมย์ ในตัวผู้ลูกก่อนในตัวแม่มันสลับกันลูกแรกในตัวแม่ลูกสองตัวผู้ลูกสามตัวแม่นี่ลูกสี่แล้วครับ ในตัวผู้ครับผม
เฮ้ยดูแม็ก
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจวครับ คลิปนี้สวัสดีครับ